ฟังด่วน อิชิอิปลุกใจเอกนิษฐ์ขึ้นชุดหลักอุราวะให้ได้เพื่อโอกาสคัมแบ็กทีมชาติไทย พร้อมเปิดสาเหตุไทยลีกต้องเบรกเกือบ 2 เดือนเพื่อทีมชาติไทย เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของฟุตบอลไทยแต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ช่วงแรก พูดถึงเรื่องราวของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อยนะครับ ดาวเตะทีมชาติไทยของอุราวะเรดไดมอนด์ที่ตอนนี้สถานการณ์ของเจ้าบุ๊กในทีมอุราวะต้องยอมแล้วว่า ยังไม่แน่นอนกับบทบาทในทีมเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็สามารถมาอยู่ใน squad ลุ้นลงสนามได้ แต่ก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นเท่าไหร่นะครับ อย่างเกมล่าสุดที่อุราวะเสมอคาชิมะแอตเลอร์ 2-2 เนี่ย เจ้าบุ๊กก็มีชื่อเป็นตัวสำรองนะ แต่ก็ไม่ได้ลงเล่น รวมไปถึงนะครับ ยังต้องลุ้นว่าจะอยู่ใน squad ของทีมที่จะลงสนามในแต่ละเกม คือต้องลุ้นหนักเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยคือบุ๊กยังไม่สามารถก้าวขึ้นมาอยู่ในชุดหลักของอุราวะได้ ชุดหลักในที่นี้ก็คือชุดที่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับ คืออุราวะตอนนี้เขาจะมีชุดหลักๆ อยู่ประมาณ 13-14 คนนะ แต่ต้องยอมแล้วอุราวะยังหาทรงที่ดีไม่เจอ ยังหา 11 ตัวจริงที่เล่นแล้วมันไหลลื่นไม่ได้เลยนะครับ คือฮอกโมตอนนี้ก็โดนกระแสกดดันจากแฟนบอลอุราวะอย่างหนักนะครับ แต่หน้าที่ของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาก็คือต้องทำงานหนักต่อไป ต้องพิสูจน์ตัวเอง และต้องสู้ให้สุดทางนะครับ เพราะยังไงซะเจ้าบุ๊กก็ยังคงอยู่กับอุราวะต่อไปจนจบฤดูกาลแน่นอน ส่วนอนาคตหลังจากนั้นค่อยว่ากัน ล่าสุดนะครับ เอกนิษฐ์ปัญญาได้รับกำลังใจคำแนะนำสำคัญ เพราะมาซาดะอิชิเฮดโค้ชทีมชาติไทยที่ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างการพักผ่อน ที่ญี่ปุ่นนะครับ เจ้าตัวเนี่ยมีความตั้งใจอยู่แล้วที่จะไปหาเอกนิษฐ์ไปให้กำลังใจ ทั้งสองคนไม่ได้มีปัญหากันนะครับ ทั้งสองคนเข้าใจในสถานการณ์ของตัวเองในช่วงที่ผ่านมาอิชิก็เข้าใจเอกนิษฐ์ปัญญานะครับ แต่การที่อิชิเดินทางมาหาเอกนิษฐ์เนี่ยเพื่อพูดคุยสารทุกข์สุขดิบ แล้วก็ให้คำแนะนำรวมไปถึงสิ่งที่สำคัญคือให้กำลังใจเจ้าบุ๊กคืออิชิรู้อยู่แล้วนะครับว่าบุ๊กอะไปอยู่อุราวะโอกาสลงสนามเนี่ยมันก็ยากจริงๆเพราะนี่คือทีมใหญ่อุดมไปด้วยผู้เล่นคุณภาพ และบุ๊กก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองในฟุตบอลเจลีกแต่ อิชิไปครั้งเนี้ยก็ต้องการจะแบบสร้างพลังบวกให้เอกนิษฐ์สู้ต่อแล้วก็ขึ้นไปเป็นชุดหลักของอุราวะได้รับโอกาสลงเล่นมากขึ้นกว่าเดิมให้ได้เป็นภาพที่ดีมากนะครับเชื่อว่าบุ๊กคงได้คำแนะนำที่ดีจากอิชิไปเยอะมากๆจริงๆเพราะอิชิก็คือโค้ชระดับแชมป์เจลีกครับคุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยเชื่อว่าอิชิคงปลุกให้เอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นว่าเอกนิษฐ์เขาอยู่ในอนาคตของทีมชาติไทยนะแต่ตอนนี้เอกนิษฐ์ต้องพิสูจน์ตัวเองได้ลงสนามกับอุราวะให้ได้มากกว่าเดิมแล้วเดี๋ยวโอกาสกลับคืนสู่ทีมชาติไทยในเร็วๆวันนี้จะมีแน่นอนผมว่าเป็นภาพที่ดีมากนะอิชิเขาอย่างที่บอกว่าเขาแบบ support นะฟุตบอลไทยทุกคนจริงๆนะรู้ว่าสถานการณ์ของบุ๊กที่อุราวะเนี่ยไม่ดีเลย โอกาสยังน้อยมากจริงๆไปครั้งนี้เพื่อจะให้กำลังใจเด็กเชื่อว่าเด็กต้องการคำแนะนำที่ดีแบบนี้หลังจากนี้ให้จับตาดูเอกนิษฐ์ปัญญานะผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีบทบาทมากขึ้นแล้วกันพอได้เจออิชิอิแล้วรู้ว่าเฮ้ยอิชิก็ support ตัวเขาเองนะโอกาสกลับคืนสู่ทีมชาติไทยยังมีเพราะฉะนั้นก็สู้ต่อไปสำหรับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับหวังว่าโอกาสลงสนามจะเยอะขึ้นหลังจากนี้เกมต่อไปอุราวะเจอกับนาโกย่าบอกเลยว่าไม่ง่ายอุราวะอาจจะไม่ชนะด้วยนะครับส่วนอิชิอิหลังจากไปเจอเอกนิษฐ์แล้วเนี่ยเขาจะเดินสายไปหานักเตะไทยต่อก็เดี๋ยวจะไปเจอกิติพลอุดมกับแพทริกกูตาฟสันนะครับ2นักเตะไทยที่เล่นอยู่กับนาราขับใน JT ของญี่ปุ่นโอ้โหเรียกได้ว่าทำงานคุ้มค่ามากนะสำหรับมาซาทาดะอิชิอิ ไปพักผ่อนก็จริงแต่ในเมื่อมีนักเตะไทยที่จะเป็นลูกทีมของเขาในอนาคตทีมชาติไทยเขาก็ ไปส่งกำลังใจให้เลยสุดยอดจริงอิชิอิโอ้โหทำงานดีสุดๆเลยทำงานเกินกว่าค่าจ้างอีกนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยมีงานให้โค้ชมาสะทำอีกเยอะครับคุณผู้ชมหลังจากกลับจากพักผ่อนญี่ปุ่นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องมาหารือกับอาจารย์หลังเรื่องของการตั้งเฮดโค้ชทีมชาติไทย U23 จากนั้นก็ต้องเตรียมทีมลุยฟีฟ่าเดย์ที่กำลังจะมาถึงในช่วงเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาแล้วก็ชิงแชมป์อาเซียนช่วงปลายปีอ่ะสู้ต่อไปครับอิชิอิ โอ้โหให้กำลังใจเซนเซกันเยอะๆนะผมว่านี่อีกหนึ่งคนที่เป็นโค้ชที่อินแล้วก็รักฟุตบอลไทยมากๆเลยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของอิชิอิเรื่องราวของเอกนิษฐ์ที่มาฝากกันก็ดูกันได้นะครับอุราวะไปเยือนนาโกย่าวันนี้ 5 โมงเย็นนะ AIS Play บนช่องสยามสปอร์ตถ่ายทอดสด แต่ผมบอกเลยอุราวะไม่ชนะหรอกทรงเนี่ย ทรงคือแบบ คือมาเล่นแค่ช่วงท้ายเกมอะ ตลอดทั้งเกมอะโอ้โหเล่นนะโคตรอึดอัดเล่นไม่สมกับการเป็นทีมใหญ่ฮอกโม่อะผมรู้สึกว่าอยู่ไม่จบฤดูกาลครับ จริงๆถ้าดูเลยนะอ่ะจากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวดราม่าเมื่อวานนี้นะครับที่โอ้โหเป็นกระแสหนักมากจริงๆ ก็หลังจากมีการประชุมและก็มีการ confirm แล้วว่าไทยลีกจะพักเบรก ร่วมๆ 54 วัน เพื่อเว้นวรรคให้กับโปรแกรมทีมชาติไทยลุยชิงแชมป์อาเซียนช่วงปลายปีโอ้คอมเมนต์แฟนบอลก็ตั้งคำถามหูหยุดลีกเกือบ 2 เดือนเนี่ยความต่อเนื่องของไทยลีกจะเป็นแบบไหน และทำไมเรายังต้องโฟกัสกับชิงแชมป์อาเซียนแต่แน่นอนครับสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกแล้วว่าเขาต้องการแชมป์นะ ล่าสุดนะครับเป็นบอลไทยสแตนนะพี่อุ้ยอ้ายออกมาแจ้งรายละเอียดว่าทำไมเราต้องหยุดถึง 54 วัน ในช่วงปลายปีนะครับเขาบอกว่า สิ่งแรกเลยสมาคมกีฬาฟุตบอลและก็บริษัทไทยลีกเนี่ยยังให้ความสำคัญกับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเพราะเป็นรายการระดับทัวร์นาเมนต์เพียงรายการเดียวที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่สามารถลุ้นแชมป์ได้ ส่วนการหยุดลีกระหว่างเลกแรกกับเลก2แบ่งเป็น4ช่วงคือช่วง1คือ9วันก็คือ FIFA Day อันนี้เข้าใจได้ แล้วก็มีช่วงที่2พอจบ FIFA Day เนี่ยมันจะมี3วันเพื่อไว้เตรียมทีมก่อนลุยชิงแชมป์อาเซียน แล้วก็แข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเนี่ย29วัน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยช่วงที่4เนี่ย13วันคือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เขาเลยรวบเลยว่าหยุดไปเลย54วันแล้วกลับมากันต่อเพราะว่ามันมีช่วงปีใหม่อีก <laughs> แล้วก็เขาบอกว่านับตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายนจนถึง 3 มกราคมถ้าเกิดว่าเราหยุด54 วันใช่ไหม ซึ่งไทยลีก นัด ที่2เนี่ยเล็กนัดแรกของเลกที่2เนี่ยโอ้โห จะไปเตะ นู่นเลย 4-5 มกราคม ว่าง่ายๆเขาบอกว่าชิงแชมป์อาเซียนคือตัวแปรเพราะหยุดนานสุดประจวบกับมันเหมาะ เพราะมันมีช่วงฟีฟ่าเดย์อีกรวมไปถึงเทศกาลของประเทศไทยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีกก็เลยหยุดกันให้ยาวๆเลยนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะมาเตะหลังจากจบ อาเซียนคัพได้เลยไหม เตะได้แต่มันมีปัญหาเรื่องของการเดินทางกันที่พักเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงเทศกาลจองโรงแรมอะไรต่างๆมันลำบากอะไรประมาณนี้ข้อเหตุผลนะ แล้วก็ยังบอกอีกว่านี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องหยุด54วันเต็มๆมันไม่มีทางขยับเขยื้อนแล้ว ก็เรียกได้ว่า เราติดตามแล้วกันนะผมว่า54วันน่าจะส่งผลกระทบต่อทีมถึงความต่อเนื่องมันเหมือนการ pre-season อีกรอบเลยครับจริงๆครับคุณผู้ชมแต่ก็ไม่มีทางเลือกแล้วก็ต้องตามนี้นะครับ แล้วก็แต่ชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะหยุดกัน54วันนะคุณผู้ชม แต่เราก็จะไม่ได้ผู้เล่นจากสโมสรใหญ่ๆนะอย่างบุรีรัมย์ท่าเรือแบงคอกเขามี AFC Champions League และแว่วๆมาอีกสโมสรหนึ่งสโมสรยักษ์ใหญ่ทีมชาติล้นทีม เขาก็จะมีโปรแกรมไปอุ่นเครื่อง ในช่วงเดือน พฤศจิกายนหลังจบฟีฟ่าเดย์เหมือนกัน ไม่รู้ว่าชิงแชมป์อาเซียนหนเนี้ยจะได้นักเตะทีมไหนมาบ้าง แต่ผมว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลก็อ่านไว้แล้วล่ะ เขาเลยให้หยุด 54 วันแบบเนี้ย เพราะว่าก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์อาเซียนเนี่ย มันมีฟีฟ่าเดย์มันมีการเตรียมทีมเยอะ เพราะฉะนั้นนั่นแหละประมาณอาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์อะอีชิคงได้เตรียมทีมแบบเต็มๆ กับนักเตะที่จะลุยชิงแชมป์อาเซียน เพราะฉะนั้นนักเตะหน้าใหม่มาเต็มแน่นอนก็รอดูแล้วกันนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวในคลิปนี้ของ Channel ต้องซุยนะ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่ เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาท ขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุยคอนเฟิร์ม คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อน สวัสดีครับ